สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์ช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีนะครับทุกคนนะวันนี้มีของดีมาให้ทุกคนได้ ชมนะครับหลังจากที่ งวดที่แล้วนะครับนะ ทุกคนก็ได้เห็นโชคลาภกับกล้วยไปนะครับแล้วก็อาจารย์ได้ลงนะครับ ปู่เวทนะครับได้ให้โชคทุกคนไปนะครับ92ก็พากันโชคลาภหลายคนนะครับวันนี้นะครับนะวันนี้คนก็จะเดินทางมาแก้บนที่ ศาล กุมารไข่แล้วก็มาแก้บนพญาเต่านาคราชนะครับนะก็จะมาแก้บนกันหลายท่านเลยนะครับเห็นว่าได้โชคดีนะครับแล้วก็มาขอโชคขอลาภกับพี่กุมารไข่นะครับพี่กุมารไข่ก็ให้โชคลาภนะครับใน งวดที่แล้วใครมาไหว้มาจุดธูปขอก็ได้โชคลาภไปนะครับบางคนก็ได้ เลขนะครับ 2ตัว3ตัวไปนะครับทุกคนมาดูนะครับตอนนี้นะครับมี พญาเต่านะครับมาที่สำนักนะครับมาที่สำนักนะครับนะมีพญาเต่ามาที่สำนักทุกคนนะครับดูเลยนะครับมีพญาเต่ามาที่สำนักนะครับนะเมื่อวานนี้มีคนนิมิตฝันนะครับบอกว่า จะมี คนนะ ได้นำพญาเต่ามาถวายนะครับพอเมื่อวานนี้อาจารย์ไม่ได้อยู่นะครับวันนี้นะครับนะก็มานะครับบอกว่าแม่กับพ่อว่ามีคนเอา เต่ามา บูชาถวายไว้ที่สำนักนะครับนี่เรามาดูกันเลยครับนะตอนนี้ คนเขาก็เอามาปล่อยไว้ที่สำนักครับนี่นะดูครับนี่มีคนเอามาปล่อยไว้ที่สำนักเอามาไว้กับพ่อพญาเต่านะครับคล้ายๆกันเลยนะครับนี่ดูครับทุกคน นะพญาเต่าคล้ายๆกันเลยครับทุกคน จะเดินไปไหนครับ ลูกหลานขอโชคหน่อยครับ นี่ครับทุกคนพ่อพญาเต่าท่านจะเดินไปไหนครับนะ ขอโชคลาภกันก่อนนะครับทุกคนนี่โอ้โหเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะครับ ท่านเดินชมสำนัก ของเราจึงว่าจะมาช่วยเปิดโชคลาภกันเนาะเนาะ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวมาดู ขอเลขกันหน่อยครับ มีเลขไหมทุกคน จ้าพ่อพญาเต่าจ้าลูกหลานขอโชคลาภหน่อยนะเลขจะออกในวันที่16สิงหานี้จะให้โชคลูกหลานไหมเนาะ มาอยู่ที่นี่โอ้ มาอยู่ที่นี่ เห็นเลขไหมทุกคน นะ มีญาติพี่น้อง นิมิตฝัน แล้วก็ได้เอาพญาเต่ามาถวายพอดีเป็นนิมิตฝันที่ตรงแล้วก็ให้โชคมากนะครับ จะเดินไปไหนเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเราตามไปกันครับ ท่านจะให้โชคตัวไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูโชคลาภกันนะครับทุกคน เห็นเลขไหมทุกคน เดี๋ยวหาเลขก่อน ท่านน่าจะให้โชคนะมาแบบนี้ มีคนเคยเอามา องค์หนึ่งนะครับก็ท่านก็ให้โชคไปนะครับทุกคน นี่ครับเหมือนกันไหม พ่อพญาเต่า นี่ก็พญาเต่าอันนี้เต่าอันนี้พ่อพญาเต่านาคราช รูปปั้นอันนี้เต่าจริงๆอันนี้เต่า เดินจริงๆ ท่านจะให้โชคไหมนี่ เสียงร้องครับเสียงร้อง เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นเลขอยู่นะครับทุกคน เห็นไหมครับตรงหัวนะครับเนี่ย เห็นเป็นเลข8ครับทุกคน เห็นเป็นเลข8เห็นเป็นเลข8ตรงหัว เห็นเป็นเลข8ครับทุกคน8อะไรครับ อันนี้เห็นเป็นเลขอะไรครับทุกคน ท่านเดินตุ้มเตี้ยมไปแล้ว เห็นเลข8แล้วทุกคน8อะไรเนาะ จะเดินไปไหนเนาะ ไปฝั่งนี้ไหมครับ นี่ดูพ่อพญาเต่ายักษ์อันนี้ก็เต่ายักษ์เหมือนกันครับทุกคน เต่ายักษ์ตัวจริง เดินโชว์8บนหัวเห็นเลข8 8อะไรครับ8อะไรเนาะ ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ เดินมาแล้วตูมตูม เดินให้โชค ดูดู คน8อะไร จะเป็นเลข8อะไรครับทุกคน อย่าเพิ่มเปิมเพิ่มเปิม เดินเดินเดิน พญาเต่าท่านเดินเดินเดิน8อะไรครับ ขออีกหน่อยครับ พ่อพญาเต่า ท่านกำลังมองหาโชคอยู่นะครับ ว่าท่านจะให้โชคเราตัวไหนในงวดนี้นะครับ ทุกคนครับ นี่จะเห็นโชคอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เห็นเป็น คล้ายๆเลข คล้ายๆเลข2ไหมครับ คล้ายๆเลข2ไหมครับ825ไหมครับทุกคนเห็นไหม825 825เป็น825นะครับทุกคน825โชคลาภโชคลาภพ่อพญาเต่ามาให้โชค ที่เทวสถาน พญาเต่านาคราช โชคลาภร่ำรวย เลขออกอะไรครับ เลขออกอะไร เดินอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ตามไปดูกัน ตัวใหญ่มาก จะหนักกระดองไหมเนี่ย สงสัยจะหนักกระดอง ชูคอนะ เลขออกอะไรหนอครับรู้ไหมครับ มาอยู่ที่นี่ให้โชคเนาะ จะมีโชคไหมครับ มีโชคชูคอ เห็นบนหัวนะครับเลข8นะครับหัวพ่อพญาเต่านะครับเห็นเลข8ทุกคน เดี๋ยวดูดีๆก่อนครับ เป็น87ครับทุกคน87จริงๆ87 879กับ25 879กับ25ทุกคน879กับ25ครับ879กับ25เห็นอย่างชัดครับ รวยรวยรวยครับทุกคน โอ้สาธุโชคลาภโชคลาภ879กับ25 879กับ25พ่อพญาเต่าให้รวย879กับ25นะครับถูกไหมครับ ถูกไหมพ่อ โชคเนาะ879กับ25ใช่ไหมครับ โอ้ ช่วยแล้ว